สลามจ้า เราวาเองจ้า วันนี้นะคะ เราวากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับเมนูบ้านๆเมนูพื้นบ้านของคน3จังหวัดชายแดนใต้หรือมอกิตอนะคะ วันนี้เราวาก็มาพร้อมกับเมนูขนมจีนและละแซนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เราจะไม่ได้มาทำขนมจีนเส้นสดนะคะ หรือว่าละแซเส้นสดนะคะ แต่เราจะมาทำน้ำยาของมันนะคะ คือถ้าใครอยากดูว่าละแซทำอย่างไรนะคะ เราเคยทำคลิปการทำละแซมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ดู แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับละแซเลยนะคะ ประวัติความเป็นมาอะไรแบบนั้นจะมีอยู่ในคลิปนั้น แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเนาะ เอาละค่ะ เราจะมาทำน้ำยาก็มาพูดถึงเรื่องน้ำยาดีกว่านะคะ น้ำยาที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นสูตรของคน3จังหวัดชายแดนใต้หรือมอกิตอนะคะ คือมี2แบบด้วยกันสีขาวกับสีแดงนะคะ ซึ่ง2สูตรเนี้ยค่ะ คือถ้าเป็นสีขาวนะคะ เหมาะสำหรับ ทานกับละแซ แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ส่วนสีแดงนะคะ น้ำยามันจะจัดจ้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเพิ่มพริกจินดาอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนผสมอย่างอื่นมันก็คล้ายๆกันนะคะ มาดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราก็ต้องมาเก็บผักเครื่องเคียงพื้นบ้านนะคะ ไว้กินกับละแซแล้วก็ละซอก่อนนะคะ รอบบ้านเนาะ หลังจากที่เราเก็บผักพื้นบ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตัวปลานะคะ คือปลาเนี่ยค่ะ เป็นส่วนประกอบหลักของน้ำยาขนมจีนของคน3จังหวัดชายแดนใต้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งสองสูตรเลยค่ะ สูตรขาวสูตรแดงนะคะ คือ เราจะมาทำความสะอาดปลาเนาะ ควักไส้อะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาปลาไปต้มเค็มนะคะ เพื่อนๆ คือปลาต้มเค็มก็ยังคงเป็นสูตรเดิมนะคะ เพื่อนๆก็คือใส่เกลือสมุนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลแว่นอะไรก็ได้นะคะ น้ำตาลปี๊บก็ได้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือส้มแขกนะคะ แล้วก็ต้มให้มันสุกนะคะ ระหว่างที่รอปลาสุกนะคะ เราก็จะมาปอก หอมปอกกระเทียมอะไรพวกนี้ไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้เตรียมของสำหรับทำน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมขิงอะไรพวกนี้นะคะ พริกชี้ฟ้า พริกจินดา พริกไทยดำอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของกะทินะคะ เนื่องด้วยกะทิของเรารู้สึกว่ากะทิของเราวันนี้ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ เราก็เลยจะมาปั่นตัวเนื้อมะพร้าวของเรานะคะ ซึ่งการปั่นแบบนี้นะคะ จะคั้นตัวเนื้อตัวน้ำกะทิได้แค่รอบเดียวนะคะ เพราะว่าคือน้ำกะทิมันหมดไปในรอบเดียวแล้วนะคะ แล้วก็มันจะเข้มข้นด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนที่เพื่อนๆทำอาหารแล้วรู้สึกว่ากะทิมันไม่เข้มข้น น้ำกะทิไม่พอ หัวกะทิไม่พอนะคะ ทำวิธีนี้ได้ แต่ว่าคือคั้นได้รอบเดียวเท่านั้นนะคะ คือรอบที่2มันจะไม่มีหัวกะทิแล้วก็ หางกะทิแล้วนะคะ หลังจากที่ทำในส่วนกะทิเสร็จนะคะ เราก็จะมาแกะเนื้อปลาต้มเค็มของเรานะคะ คือเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ก้านเราไม่เอานะคะ พอเราแกะเนื้อปลาเสร็จนะคะ เราก็จะมาขยำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อปลานะคะของเราเล็กลงมานิดนึงนะคะ เพื่อง่ายต่อการนำไปปั่นด้วยกะทินะคะ อีกสักครู่เราก็จะเอาไปปั่นแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาปั่นในส่วนของน้ำยาสีขาวนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้หอมแดงขิงกระเทียม แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็ปั่นโลดนะคะ หลังจากที่ปั่นตัวเครื่องเทศสำหรับน้ำยาขนมจีนสีขาวแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเนื้อปลากับกะทิมาปั่นต่อนะคะ พอปั่นตัวกะทิกับเนื้อปลาต้มเค็มเสร็จนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ไว้ทำ น้ำยาขนมจีนสีขาวกับน้ำยาขนมจีนสีแดงนะคะ ซึ่ง2สูตรนี้ต้องใช้ตัวเนื้อปลาทั้งนั้นนะคะและหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ก็คือใส่ตัวเนื้อปลาส่วนแรกที่เราแบ่งไว้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ตัว กะปิลงไปนะคะ น้ำกะปิที่เราบี้มานะคะ แล้วก็ใส่ ส้มแขก แล้วก็เกลือน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ คือเราจะไม่ตั้งไฟนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกมันนะคะ รอให้มันเดือดเดียวก็เป็นอันว่าได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เรายกจากเตานะคะ เราก็ต้องคอยคนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อปลาของเรานะคะ เป็นก้อนนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวน้ำยาขนมจีนสูตรสีขาวของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของสูตรสีแดงนะคะ คือ เราจะใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ คือเขานิยมใส่ พวก อะไรนะ มะเขือเปราะอะไรพวกนี้ แต่วันนี้เราจะใส่ตัวหน่อไม้ลงไปนะคะ คือหน่อไม้สดเลยนะคะ คือเราต้องปอกเองก็ต้มเองเลยค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้สดเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปต้มเองเราต้องต้มแบบต้องใช้ไฟแรงนะคะ บางคนนะคะ เขาจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในหน่อไม้ บางคนก็จะใส่เกลือ บางคนก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ พอต้มเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำในส่วนของน้ำยาสีแดงนะคะ คือที่ขาดไม่ได้คือ พวกพริกชี้ฟ้าแห้ง แล้วก็พริกจินดานะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็ ขมิ้น ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ขิง กระเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆ ก็สูตรมันก็คล้ายๆกับน้ำยาขนมจีนสีขาวนะคะคุณ แล้วก็ปั้นโลดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมกับตัว เครื่องปรุงสีขาวที่เราปั่นไว้แล้วเนาะ แล้วก็เราก็จะมาผัดเครื่องเทศของตัว น้ำยาขนมจีนนะคะ เราจะผัดไว้สักพักให้มันแตกมันก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ตัวกะทิลงไปนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะพริกแกงของเราแตกมันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวกะทิกับเนื้อปลาที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ แล้วก็คนนะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต้องคนนะคะอย่าหยุดคนนะคะ เพราะว่าถ้าหยุดคนนะคะ ตัวเนื้อปลาของเราจะจับเป็นก้อนนะคะ ไม่อร่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของหน่อไม้ต้มที่เราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะมาถึงตอนที่เราปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่เกลือน้ำตาลลงไปนะคะ ตามใจชอบและสิ่งที่ขาดไม่ได้ด้วยนะคะ อย่างหนึ่งก็คือส้มแขกนะคะ คือมันจะให้รสชาติเปรี้ยวแล้วก็ดับคาวด้วยค่ะ เนื่องจากเราใช้ปลาในปริมาณเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปด้วยค่ะ รอให้มันเดือดนะคะ เราก็ยกขึ้น เราจะไม่ตั้งไฟนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกมันไปกว่านี้มันจะไม่อร่อยนะคะ คือในหม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ คือเราจะใส่ ใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาลงไปนะคะ และหลังจากนั้นหลังจากที่เรายกขึ้นจากไฟนะคะ เราก็จะคนตลอดเวลาจนกว่ามันจะเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนนะคะ มันก็จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ ไม่อร่อยนะคะ พอทำน้ำยาเสร็จนะคะ เราก็จะมาหั่นซอยผักนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นดอกดาหลานะคะ คือคน3จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวยำหรือว่าละแซหรือว่าขนมจีนนะคะ เขาจะกินคู่กับเนี่ยค่ะ ผักเครื่องเคียงนะคะ ผัดพื้นบ้านที่เขาหั่นซอยเล็กๆเล็กๆนะคะ แบบนี้เลยอะค่ะคุณ ดอกดาหลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในข้าวยำหรือว่าในขนมจีนละแซอะไรพวกนี้นะคะ เป็นผักเครื่องเคียงที่เขาแบบขาดไม่ได้นะคะ อย่างแรกคือมันเพิ่มสีสันให้ดูน่ากิน สีแดง สีชมพูอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ พอผสมกับผักพื้นบ้านอย่างอื่นนะคะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ มันจะโดดเด่นอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีปกติผักอื่น มันจะมีให้รสชาติแบบใบไม้ใบไม้เกินไป อันนี้มันจะมีรสชาติเปรี้ยว มันจะช่วยตัดความแบบบางทีบางผักบางชนิดมันจะขม บางชนิดมันก็หวานแบบมันทำให้ผักหลายๆอย่างที่รวมตัวกันมาค่ะ แบบมีรสชาติแบบกลมกล่อมอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ องค์ประกอบทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาขนมจีนสีแดงก็เสร็จแล้ว น้ำยาขนมจีนสีขาวก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ขนมจีนของเราก็พร้อมแล้ว ละแซของเราก็พร้อมแล้ว ผักเครื่องเคียงก็พร้อมแล้วนะคะ มีถั่วงอก ใบโหระพา แตงกวา แล้วก็ ถั่วฝักยาวยอดชะอม แล้วก็ยอดใบมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะขนมจีนนะคะ ที่เขาใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ในถาดของเรานะคะ ก็มี น้ำยาขนมจีน2ชนิด แล้วก็ผักเครื่องเคียงที่แบบไม่ได้หั่นซอย แล้วก็ผักเครื่องเคียงที่เขาหั่นซอย แล้วก็พริกนะคะ นี่ค่ะเป็นเส้นขนมจีนขนาดกลางนะคะ คือขนมจีนวันนี้มันมี2ชนิดนะคะ นี่เป็นเส้นละแซนะคะ คือมีฝั่งขวาคือเส้นเล็กนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือเส้นกลางนะคะ เอาละค่ะ ไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories และอาหารบ้านๆนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รอวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับอาหารบ้านๆของ Rowa Stories ค่ะ